กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ โปรแกรมวันเสาร์ที่ 10 ตุลาเนี่ย ฟุตบอลก็เยอะแยะมากมายครับ โปรแกรมทีมชาติเนี่ย ยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยก็จะมี 7 คู่ครับของโซนยุโรปครับ นี่ครับ แล้วก็มีบอลเจลีกด้วยครับ ตอนเที่ยงครับ เตะครบเกือบทุกทีมครับ นี่ครับเยอะแยะครับ นี่ครับ โปรแกรมยูฟ่าลีกครับ เนชั่นลีกครับยูฟ่าเนชั่นลีกครับ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มครับนี่ครับ ของแต่ละกลุ่มครับ แต่ก็เตะ 7 คู่ครับรวมๆแล้ว ส่วนผลบอลเมื่อคืนครับ ก็บวก 1 คู่ครับ ลบ 1 คู่ครับ เมื่อเช้าก็ มานั่งดูบราซิลครับ 7:30 ก็ชนะไป 5-0 ครับ จริงๆผมกะจะใส่เช้าต่อด้วย เพราะว่าราคามันโดดไป 3 ขั้นเลยครับ จาก 2 ควบไป 3 ควบเนี่ยครับ 3 ควบ 3 ครึ่งเลย โอกาสมาสูงครับ เมื่อคืนฟีดวูดก็ชนะเฮาซิตี้ไป 4-1 ครับ ก็เฮาซิตี้ก็เรียบร้อยครับคู่นี้ ดีครับยังได้ไอ้นี่มาครับ FC Eindhoven ครับ เจอ Excelsior ครับ เสมอครับ 1-1 วันนี้ก็เลยจะเริ่มตั้งแต่ บอลเที่ยงครับ ผมก็จะเล็งบอลเที่ยงไว้ด้วยครับ นี่ครับก็จะมีลีกวันลีกทูนะครับ บอลอังกฤษ แล้วก็สวีเดนนี่ครับ สายสูงต่ำนี่ครับ เยอะครับลีกวันลีกทูเตะเยอะอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนเช้าๆก็จะเป็นเมเจอร์ลีกครับ แล้วก็บอลบราซิลครับ โปรแกรมไทยลีกก็เตะนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยก็เตะครับวันนี้ครับ ก็ทีมชาติไทยก็จะเตะกระชับมิตร เจอกับนครปฐมครับ แล้วก็จะมีนัดตกค้าง 2 ทีมครับ ราชบุรีมิตรผลเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดครับ เป็นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ BG ปทุมเจอกับบุรีรัมย์ครับ น่าดูทั้งคู่ครับ แล้วก็นักเตะทีมชาติเนี่ย ก็ตัวทีมหลักๆที่อยู่ในเจลีกเนี่ยก็ไม่ได้กลับมานะครับ แล้วก็นักเตะที่ ทีมชาติที่มีนัดตกค้างอยู่เนี่ย ราชบุรีแบงคอก BG ปทุมบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่อยู่ในชุดของทีมชาติไทยที่จะเตะกระชับมิตรครับ ก็คือมีโอกาสใส่ได้เลยครับ ทีมพวกนี้ นิชิโนะกำลังปรับทีมอยู่ครับ ทีมชาติไทยครับกำลังลองทีมพวกตัวใหม่ๆครับ อ่ะคู่แรกที่เราจะมาดูนะครับ ก็เป็น ทางด้านนี่นะครับ บอลญี่ปุ่นครับ คอนซาโดเล่ครับซัปโปโรครับ เจอกับโชนันเบลเมเล่ครับ ซัปโปโรต่อครึ่งควบครับนี่ครับ 1.79 ครับ ถ้าลองโชนันเบลเมเล่เนี่ย ก็จะได้น้ำเต็มครับ 2.03 ครับ ส่วนอีกราคา 1 ลูกเนี่ยก็จะได้น้ำสวยเลยครับ 2.05 ครับ ถ้าลองโชนันก็จะได้ 1.77 สถิติคู่นี้เนี่ย 10 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยซัปโปโรเนี่ย ชนะได้ 5 ครั้งครับ โชนันชนะได้แค่ 2 ครั้งครับ แล้วก็เสมอกัน 3 ครั้งครับ ฤดูกาลนี้ซัปโปโรก็สตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะเนื่องจาก หลายๆปัจจัยครับ ชนาทิพย์ก็ โดนส่งลงบ่อยครับทำให้เค้นฟอร์มออกมาไม่ได้ครับ จนเจ็บล่าสุดเนี่ยหายไป 2-3 นัดครับ ก็ทำให้ซัปโปโรเนี่ยผลงาน drop ลงเยอะครับ แต่นัดนี้ครับเตะในบ้านครับ เจอกับโชนันครับอันดับ 18 ครับ ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากครับ เพราะว่า ผลงานโชนันเนี่ย แพ้รวดมา 4 นัดนะครับ ซัปโปโรยังมีเสมอยังมีชนะแซมมาบ้างครับ นี่ครับนัดนี้ครับชนาทิพย์ก็หายเจ็บกลับมาแล้วครับ อาจจะมีรายชื่ออยู่ครับ เดี๋ยวรอดู line up ครับช่วง 11 โมงครับ นี่เพิ่ง 10 โมงครึ่งครับ ผมก็อาจเช้าๆสดๆไปเลย นี่ครับโชนันเนี่ยอยู่ท้ายอันดับบ๊วยของลีกนะครับ มี 9 คะแนนครับ เตะมา 19 นัด ส่วนซัปโปโรเนี่ย 21 นัดก็มี 18 คะแนนครับ ห่างกันเท่าตัวหนึ่งครับ แต่แข่งเยอะกว่า 2 นัดครับ นัดนี้ก็เตะในบ้านด้วยครับลุ้นชนะได้ครับ ตัวผู้เล่นก็ยังมีฝากความหวังไว้ได้อยู่ครับ เจโบทอยครับแอนเดอร์สันโจเซ่ซูซ่าครับ ก็ยังลุ้นได้ครับ คิดว่าซัปโปโรน่าชนะได้ครับ ต่อไปเลยครับ ไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวคู่ดึกเนี่ย หาทุนก่อนครับ ทุนบอลเที่ยงจัดไปก่อนครับ นี่ครับ คู่แรกครับ ไม้หนึ่งครับ ก็ต่อ คอนซาโดเล่ซัปโปโรไปเลยครับ เตะเวลาเที่ยงครับ ส่วนทีมที่2ครับ ก็จะไป สเปนครับเซกุนด้าดิวิชั่นครับ ผมเตรียมไว้ก่อนครับ เพราะว่า 3 ทุ่มเนี่ย มีทีมเล็งไว้อยู่ครับลีกวันครับ ก็คือถ้าบวกมาเนี่ยครับ ก็จะไปเล่นนี่ครับ นี่ครับลินคอนซิตี้ครับ 3 ทุ่มครับ เจอกับบิตตอลครับ ต่อครึ่งลูกเตะในบ้านครับ น่าจะชนะได้ ส่วนคู่ที่2เนี่ย ก็จะเป็นนี่ครับ 3 ทุ่มครับเซกุนด้าสเปนครับลาลิก้า2สเปนครับ เอสปันยอนครับ เจออัลคอกอนครับ มี2ราคาครับนี่ครับเอสปันยอนต่อครึ่งควบลูกบวก10ครับ 1.72 ถ้าลองอัลคอกอนก็ได้ น้ำเต็มครับ 2.1 ครับ ส่วนลูกหนึ่งเนี่ยก็จะได้ 2.12 ครับ ถ้าลองอัลคอกอนก็จะได้ 1.71 ครับ สูงต่ำก็ลุ้นได้ครับคู่นี้ครับ สถิติเจอกันคู่นี้ครับ ก็เจอแต่ในบอลถ้วยครับ โคปาเดเลครับก็ เอสปันยอนชนะ1ครั้งอัลกอกอนชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งครับ เอสปันยอนเนี่ยเป็นทีมใหญ่ที่เพิ่งตกชั้นจากลาลิก้าสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ก็แข่งมา4นัดก็ชนะ3เสมอ1ครับ ลงมาก็ระดับทีมค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะครับ เพราะว่า ในแคว้นกาตาลันเนี่ยทีมใหญ่ก็มีแค่ บาร์เซโลนากับเอสปันยอนครับที่เป็นดาร์บี้กันอยู่ในเมืองนี้ครับ ส่วนอัลกอร์กอนครับเตะมา4นัดก็เสมอ2ชนะ1แพ้1ครับนัดล่าสุดก็เพิ่งโดนใบแดงมาด้วยครับ ก็เลยนัดนี้ด้วยสภาพทีมครับแล้วก็ ระดับทีมเนี่ยเป็นทีมใหญ่แล้วตกลงไปครับคิดว่าฤดูกาลหน้าก็น่าจะกลับมาได้ครับก็จะต่อเอสปันยอนราคาน้ำเต็มไปเลยครับนี่ครับ 2.1 นี่เลยครับ ว่าชนะแน่นอนครับลุ้นยิงขาดครับคู่นี้ โอเคครับก็2คู่ครับซัปโปโรคอนซาโดเล่ครับแล้วก็เอสปันยอนครับ ส่วนถ้าบวกคู่เที่ยงมาเนี่ยผมก็จะไปต่อ3ทุ่มต่อครับนี่ครับพวกลีกวันอังกฤษครับ ก็ลุ้นสูงได้หลายคู่อยู่ครับบอลลีกวันครับลีกทู นี่ครับผมก็เล็งไว้แล้วครับนี่ครับอิปสวิชทาวน์ครับกับลินคอนซิตี้ครับคู่3ทุ่มครับถ้าบวกก็มาต่อกันได้ครับ โอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลวันเสาร์ครับ ก็ขอให้บวกบวกเฮงๆกันทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นบอลชุดบอลเดี่ยวครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มี LINE แอดนะครับ ก็แอดมาได้เลยครับ LINE แอดเฮียเหลา88ครับก็ผมก็จะมีปักหมุดไว้หน้าคลิปครับ ก็แอดมาได้เลยครับแล้วก็กดลิงก์ต่อได้เลยครับทั้ง YouTube Facebook ก็แอดมาพูดคุยสอบถามมันได้เลยครับก็มีโปรโมชั่นดีๆแนะนำให้ครับแล้วก็เว็บดีๆครับ เว็บที่จ่ายตรงครับเครดิตมากมายครับแค่แอดเพื่อนก็ได้ เครดิตแล้วครับไหนจะเพิ่มเพื่อนอีก100ครับเปิดยูทก็300ได้50ครับ500ได้100ครับก็ถือว่าเปิด ให้เครดิตเยอะอยู่เหมือนกันครับเว็บนี้ก็ อยากเข้ามาเล่นด้วยกันก็แอดมาพูดคุยสอบถามกันด้วยครับ สอบถามกันได้ครับแล้วก็เนี่ยผมลืมไป เว็บเราเว็บเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่ด้วยครับ เว็บที่ผมเล่นอยู่มีถ่ายทอดสดด้วยครับนี่ครับ มีก็กดเข้าไปดูได้เลยครับง่ายๆครับคล้ายแบบพวกสโบเบ็ดเว็บใหญ่ๆแล้วของฝั่งยุโรป ก็ถือว่าดีขึ้นครับ มีให้ดูครับไม่ต้องไปกดหาวาร์ปดูให้วุ่นวายครับก็มีกดตรงนี้ครับแล้วก็ดูบอลสดๆกันได้เลยครับ ก็โอเคครับขอบคุณครับ